สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพาทำลาบไก่แซ่บๆนะคะนี่หน้าตาทำเสร็จแล้วน่าอร่อยไหมคะ มาค่ะมาชมขั้นตอนการทำด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะคลิปนี้จะทำลาบไก่นะคะวัตถุดิบเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะค่ะก็ได้อกไก่มาสองชิ้นนะคะก็เจ็ดร้อยห้าสิบกรัมค่ะ อันนี้ก็ใบมะกรูดนะคะเดี๋ยวจะมาซอยค่ะมีแต่ใบงามๆนะคะทุกคนเพิ่งเก็บมาใหม่สดๆใหม่ๆจากต้นเลยค่ะ หอมแดงค่ะ มีมะนาวนะคะนี่คือน้ำมะนาวค่ะ จานนี้คือสะระแหน่แล้วก็ใบผักชีค่ะ พริกทอดค่ะ พริกแห้งนะคะนี่น้ำน้ำมะนาวนะคะ ผงรสดีค่ะ ข้าวคั่วค่ะ พริกป่นค่ะ น้ำตาลค่ะ ชูรสค่ะ น้ำปลา ซอสถั่วเหลืองแล้วก็น้ำไว้เติมนะคะหรือว่าน้ำซุปนะคะทุกคนค่ะก่อนอื่นเลยนะคะเราก็จะมา หั่นนะคะ ซอยใบมะกรูดนะคะ ค่ะวิธีซอยนะคะใบมะกรูดก็จับ ซ้อนกันแบบนี้นะคะทุกคนประมาณ สี่ถึงห้า ใบนะคะ ค่ะก็เสร็จแล้วก็เอาห่อนะคะ พันนะคะพันให้แน่นๆนะคะทุกคน นี่พันแน่นๆแบบนี้ ค่ะ พันเสร็จแล้วก็เอาวางลงที่เขียงนะคะ มีดนี่ต้องเป็นมีดที่บางนะคะแล้วก็คมค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมค่ะแล้วก็เราก็ หั่นหั่นนะคะ ซอยให้เขาบางๆค่ะจะได้สวยๆนะคะ แต่มีดก็ต้องบางแล้วก็คมค่ะ ถึงจะออกมางามนะคะ เวลาเก็บใบมะกรูดนะคะก็เก็บใบค่อนข้างเขียวนิดนึงนะคะ จะมีกลิ่นหอมมากกว่า อ่อนๆนะคะทุกคน จะไม่ให้แก่มากค่ะ เสร็จแล้วเราจะหั่นหอมนะคะ หอมแดงค่ะ หอมแดงนะคะ ถ้าปอกออกมาแล้วนะคะ ล้างก่อนนะคะ ค่อยซอยค่ะ เราจะสับไก่ของเรานะคะ นี่ แรกเลยก็หั่นเป็นชิ้นก่อนค่ะ ชิ้นให้เล็กนะคะ เสร็จแล้วก็สับนะคะ โอเค แค่นี้ก็พอแล้วค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ไก่นะคะ เราจะไม่สับให้ละเอียดนะคะ เพราะว่าถ้าสับละเอียดมันจะไม่สวยนะคะ ก็เอาพอหยาบๆนะคะทุกคน ค่ะทุกคนคะ เราตั้งกระทะขึ้นนะคะ หรือหม้อนะคะ เราใส่น้ำลงไปแล้วนะคะ หนึ่งแก้วนี้นะคะ แล้วก็เราจะใส่ลงไปอีกนิดนึงนะคะ ค่ะ เดี๋ยวให้น้ำเดือดแล้วเราเอาไก่ เอาไก่ลงค่ะ ก็คั่วให้เขาสุกนะคะ ทุกคนคะ ตอนนี้ไก่นะคะก็สุกแล้วนะคะ เราก็จะปรุงนะคะ อันนี้คือน้ำตาลนะคะ ปรุงตามใจเนาะนะคะ ค่ะ ก็ปลายช้อนชานะคะ เราก็ปิดไฟแล้วนะคะ ชูรสค่ะ ปลายช้อนชาค่ะ ผงรสดี ผงรสดีก็หนึ่งช้อนชาค่ะ น้ำปลาค่ะ สองช้อนค่ะ ซอสถั่วเหลืองหนึ่งช้อนค่ะ เดี๋ยวคนก่อนนะคะ ข้าวคั่วค่ะ ข้าวคั่วก็เอ่อหนึ่ง สอง สามช้อนชานะคะ คุณพูนนะคะทุกคน เสร็จแล้วก็เป็นพริกค่ะ พริกนี้ <laughs> ตามใจเลยนะคะ เราจะใส่ลงไปหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนชาคุณพูน ถ้าชอบเผ็ดมากก็เติมตามใจคนทำเลยนะคะ นี่ ตอนนี้นะคะ เราจะชิมรสชาติดูนะคะ ชิมดูก่อนเดี๋ยวค่อย ใส่มะนาวนะคะ อืมโอเคเลยค่ะทุกคน อร่อยแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะใส่มะนาวค่ะ น้ำมะนาว หนึ่ง สอง สามช้อน โอเค ชิมอีกครั้งนะคะทุกคน อืมอร่อยมาก ค่ะตอนนี้นะคะ ก็ให้เขาเย็นตัวก่อนนะคะทุกคนแล้วก็ใส่ผักค่ะ ค่ะไก่ก็เย็นตัวลงแล้วนะคะอ่าใส่พริกลงไปค่ะ อันนี้พริกทอดไว้นะคะเนี่ย เสร็จแล้วก็เป็น หอมนะคะ หอมใบมะกรูด ค่ะ สุดท้ายตบท้ายด้วย ผักชีสะระแหน่ โอเคทุกคนคะหน้าตาน่าอร่อยไหมน่าทานไหม ลาบไก่ของเราเดี๋ยวเราก็จะจัดเสิร์ฟเลยค่ะ ค่ะทุกคนคะตอนนี้เราก็จะจัดเสิร์ฟนะคะค่ะวันนี้นะคะมีผักเสิร์ฟคู่กันนะคะมีกะหล่ำนะคะผักสลัดนะคะสะระแหน่ ถั่วค่ะถั่วสั้นนะคะค่ะหรือว่าใครจะทานนะคะ แคฟเฟอร์แลมลีฟนะคะหรือว่าใบมะกรูดนะคะคู่กันก็ได้นะคะค่ะวันนี้จะจัดเสิร์ฟพร้อมกับข้าวสวยร้อนๆด้วยนะคะเรามาเทกันเลยค่ะเทลงถาดของเราที่จัดด้วยใบตองกล้วยนะคะทุกคนนี่ หอมมากเลยค่ะทุกคน สำหรับเครื่องปรุงนะคะเพื่อนๆชอบอรสชาติสตรองกว่านะคะก็ เพิ่มได้นะคะเพิ่มได้อย่างละนิดละหน่อยนะคะค่ะสำหรับเราทานไม่ ทานไม่เผ็ดมากนะคะทานไม่แบบรสไม่จัดมากก็ประมาณนี้นะคะทุกคนนี่นะคะ โอ้ยน่าอร่อยไหมทุกคน ค่ะนี่ข้าวสวยค่ะ มาค่ะมาทานด้วยกันค่ะ โอ้ลาบไก่ค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวจัดให้ดูชัดๆอืม นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมนะคะ ไปทำดูค่ะทำไม่ยากเลยค่ะนอกจากลาบไก่แล้วลาบหมูนะคะสูตรเดียวกันนะคะทุกคน นี่ ขอบคุณค่ะพบกันใหม่เมนูหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะบาย